ประวัติความเป็นมาของอ่างอาบน้ำผู้สูงอายุนะครับ จริงๆเราก็แรกเริ่มเดิมทีมาจากตัว ผลิตภัณฑ์หลักของบริษัทเราก็คือเราเป็นผู้ผลิตอ่างอาบน้ำแล้วก็อ่างน้ำวนนะครับ ขายให้กับคนทั่วไป นะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงหรืออะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปนะฮะใช้ตามบ้านใช้ตามโรงแรม เราก็มองว่าเอ๊ะ ทำไม เราไม่มีอ่างอาบน้ำสำหรับผู้สูงอายุนะครับ ในตลาดก็ไม่มีนะครับ ในเมืองไทยไม่มีในต่างประเทศก็น้อยมากอย่างนี้ดีกว่าเราก็ไปศึกษาดูเพราะเราเล็งเห็นว่าตลาดผู้สูงอายุเนี่ยมีอัตราการเติบโตที่ค่อนข้างสูง นะครับ แล้วก็เป็นประเด็นทางสังคมในปัจจุบัน ทำไมเราจะไม่สามารถพัฒนาหรือผลิตนะครับตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยเพื่อ support คนในกลุ่มนี้นะครับ ซึ่งก็เป็น target กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่ มีความต้องการในตลาดสูงณปัจจุบัน ต้องเรียกว่ามันแตกต่างจากอ่างทั่วไปนะครับ
ค่ะ
เรียกว่า 100% เลย ถ้าดูจากรูปลักษณ์แล้วก็ตัวลักษณะการใช้งาน เพราะว่าตัวลักษณะอ่างแบบเดิมเนี่ยถามว่าผู้สูงอายุสามารถใช้งานได้หรือเปล่า ก็ต้องตอบว่าใช้ได้แต่ไม่เหมาะสมนะครับ ไม่เหมาะสมยังไงคือลักษณะของการย่างก้าวเข้าไปในตัวอ่าง มันสามารถทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับ เพราะผู้สูงอายุไม่สามารถที่จะก้าวขาเข้าไปได้สะดวกนะครับ หรือแม้แต่เวลาจะลุกออกจากอ่างเองก็ตาม นะครับ อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุก็เกิดความกลัวนะครับพอกลัวเสร็จก็ไม่ใช้งาน
อืม
เราก็เลยคิดนะครับ แล้วก็ไป research ดูนะว่า เอ๊ะ เรามีโน้ตฮาวหรือว่ามีแนวทางยังไงได้บ้างที่สามารถที่จะพัฒนาอ่างสำหรับผู้สูงอายุสามารถใช้งานได้อย่างปกติ
ค่ะ
นะครับ เราก็ไปศึกษาดู ซึ่งลักษณะอ่างแบบนี้เองเนี่ย ในต่างประเทศเองถามว่ามีไหม มี แต่ว่าเขาพัฒนามาสำหรับใช้ตามโรงพยาบาล นะครับ ลักษณะของเป็นประตูเปิดเข้านะครับ ผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยไม่ต้องก้าวเข้าไปในตัวอ่าง สามารถเข้าไปแช่หรือเข้าไปอาบน้ำนะครับได้โดยง่าย เราก็เลยนำโน้ตฮาวตรงส่วนนี้ มาพัฒนาเป็นในตัวอ่างผู้สูงอายุของเราเอง จริงๆมันเรียกว่า walk in bathtub นะครับ
ค่ะ
หรืออ่างก้าวเข้าไปในตัวผู้สูงอายุก้าวเข้าไปในอ่างนะครับลักษณะของการเปิดบานประตูเข้าไป พอเปิดเสร็จแล้วปิดแล้วก็ค่อยเติมน้ำใส่เข้าไปในอ่าง
ค่ะ
ตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวนำร่องนะครับ
ค่ะ
เป็นตัวแรกของบริษัทดีกว่านะครับ ก็ยังมีเป็นโมเดลเดียวนะครับ ที่เรามาทดลองในตลาดณปัจจุบัน นะครับ ถ้าเกิดดูตาม รูปของตัวผลิตภัณฑ์เนี่ย อ่างเราพัฒนาออกมาในลักษณะของ free stand นะครับหรือลักษณะของอ่างลอยตัว ตัวนี้เราสามารถยกไปวางไว้ตามจุดต่างๆ ภายในบ้านได้ เพียงแต่ต้องมีต่อท่อน้ำแล้วก็ท่อน้ำดี ท่อน้ำทิ้ง แล้วก็ต่อสายไฟ นะครับ ถ้าคิดง่ายๆเนี่ยผมจะชอบอธิบายว่ามันก็เหมือนเครื่องซักผ้าเครื่องหนึ่ง
ค่ะ
นะครับสามารถยกไปวางตรงส่วนไหนก็ได้ในบ้านเพราะขนาดที่เราดีไซน์ออกมาเนี่ยค่อนข้างจะ compact นะครับความยาวเนี่ยอยู่ประมาณสัก1เมตรนะครับและความกว้างอยู่ที่80
อืม
เซน ช่องทางการจำหน่ายเนี่ยเราผ่านตัวช่องทางร้านเอเจนต์หรือร้านตัวแทนทั้งในและต่างประเทศ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเราวางแผนกลยุทธ์ไว้ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวนำร่องเพื่อสร้างกระแส
อืมค่ะ
นะครับเพราะว่าสังคมนะครับแล้วก็พฤติกรรมผู้บริโภคในประเทศไทยเราเองเนี่ยค่อนข้างจะเปลี่ยนในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
บ้านมีขนาดเล็กลงนะครับห้องน้ำก็จะมีขนาดเล็กลงดังนั้นเนี่ยอ่างอาบน้ำถามว่าแต่เดิมเนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับ2 เมตรหรือว่าเมตร50มันก็ต้องมีพื้นที่ที่จำกัดขึ้นหรือแม้แต่คนส่วนใหญ่ตอนนี้ในกรุงเทพเราย้ายมาอยู่ในคอนโด
ค่ะ
คอนโดจะมีอ่างอาบน้ำได้หรือเปล่า ถ้าเราคิดว่าเป็นอ่างแบบเดิมคงเป็นไปไม่ได้ อ่างแบบนี้เนี่ยเราพัฒนาออกมาเพื่อให้สามารถที่จะ ยกไปวางอาจจะอยู่ที่ระเบียงก็ได้หรืออยู่ในห้องน้ำก็ไม่ได้เกะกะมากนัก
อืม
นะครับสามารถเคลื่อนย้ายได้ทำให้มีความง่ายต่อการได้นำไปใช้งาน นะครับมันไม่จำเป็นต้องเป็นสำหรับผู้สูงอายุแต่ คนใช้แต่เพียงเดียว
ค่ะ
คนทั่วไปก็สามารถใช้ได้ เราเรียกว่าได้ผลตอบรับที่ค่อนข้างตรงกลุ่ม
ฮ่องกงค่ะ
นะครับเพราะว่าแต่เดิมเนี่ย บ้านที่ กำลังก่อสร้างนะครับสังคมไทยเราเป็นสังคมใหญ่ดีกว่า
ค่ะ
นะครับเราอยู่ตั้งแต่พ่อแม่ลูกนะครับและแต่งงานก็ย้ายเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยในบ้านเนี่ย จะมีผู้สูงอายุอยู่ในบ้าน
ค่ะ
ผู้สูงอายุเนี่ยถ้าเกิดสร้างบ้านใหม่เราต้องเผื่อห้องน้ำให้สำหรับเขานะครับ
ค่ะ
กลุ่มลูกหลานเนี่ยที่เขาต้องการอุปกรณ์หรือตัวสินค้าเนี่ยเพื่อไป อำนวยความสะดวกให้กับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาก็มาเล็งเห็นในส่วนนี้แล้วก็นำไปเสริมในบ้านที่กำลังสร้างใหม่ในปัจจุบัน ตอนนี้ในต่างประเทศเราก็มีขาย
ค่ะ
นะครับแต่ถามว่าตลาดใหญ่ไหมณปัจจุบัน ยังไม่ใหญ่มากนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวนี้มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียล
ค่ะ
นะครับเรื่องเกี่ยวกับสังคมผู้สูงอายุของเราเนี่ยยังมีผลต่อ perception ในการที่จะ บริโภคสินค้ากลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยยังไม่มากนะครับตรงส่วนนี้มันต้องใช้ระยะเวลาในการพัฒนาแล้วก็ต่อยอดจากจุดแรกตรงส่วนนี้ ไปเป็นโมเดลที่2โมเดลที่3ต่อไปในส่วนนี้
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราไม่เริ่มพัฒนาณปัจจุบันนะครับมันก็จะไม่มีสินค้าในกลุ่มนี้เลยเราก็จะต้องไปนำเข้าหรือไม่ก็ ไปใช้สินค้าตัวอื่นซึ่งอาจจะไม่ได้เหมาะสม